คุณอายบอกว่าเขินพ่อน้อง PJ เขินอะไรอะครับ ไอแอมนิดหน่อยถามว่า PJ เป็นอะ PJ นอนอะ เป็นเด็กวัยกำลังกินกำลังนอน PJ ตื่นมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ เดี๋ยวไว้วันหลังพา PJ มาเล่นนะ มีคนถามว่า ห้องออกกำลังกายที่บ้านใหญ่มากหรอ จริงๆก็ไม่ใหญ่มากครับ แต่อยู่ในกล้องก็อาจจะแบบ อาจจะดูใหญ่มากเอ้า มีคนถามหา ทุกคน700กว่าคนนะ อุ้ย นี่ มีคนถามหาแม่แม่แล้วก็ถามหา PJ
แม่ยังเป็นชุดนอนอยู่เลย
<laughs> PJ หาป๊าป๊าแล้ว FC อยากเจออะ
หน้าง่วงๆหน่อย
โอ้ยเพิ่งตื่นเหรอ นี่ มาแล้วมาแล้วคนหัวใจรัวๆหน่อยเร็ว เร็วเร็ว
บอกเร็วบอกแล้วลูกอยากได้ Lion King
อยากได้อะไร
สิงโต
อยากได้สิงโตเหรออยากได้สิงโตเหรอให้ส่งสิงโตให้ผมหน่อยแกโอ้ย อย่านะอย่าคว้ากล้องผมมาแล้วนะโอ้โหขอหัวใจรัวๆโอ้โห1,000แล้วครับ โอ้โหพอ PJ มา คนดู1,000เลยอะ PJ ดูชี่ โอ้ โอ้ดูตื่นแล้วอ่ะโอ้โหแฟนๆฟินเลยเนี่ย
PJ
แฟนๆฟินเลยอ่ะ
เข้าที่ลูกยิ้มให้หน่อย
คนส่งอุ้ยมีคนส่งมาอุ้ยแม่ระวังเตะแก้วกาแฟพ่อนะ
ไม่เห็น
โอ้โห PJ ดูสิ
จริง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 
ตึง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 
อะจีจี
จิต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 โอ้มีคนส่งหมวกให้ด้วยโอ้โห1,400 PJ มาคนดู1,400บ้าไปแล้ว1,500โอ้โห PJ FC หนูเยอะมากนะเนี่ยดูสิป๊าป๊าไลฟ์ตั้งนานมีคนดูแค่7มีคนดูแค่700เอง
แปะแปะตบมือแปะ
เอ้ยเห็นหมาเปล่ามีคนส่งหมาให้หนูด้วยเห็นไหม หมามันมาฉบัดตูดอะเห็นป่ะ
มีพับขา
มีพับขามองเครื่องออกกำลังกายป๊าป๊าเหรอหนูอยากออก1,700 1.7K 1.7K PJ มี FC หนูมาดูหนูเยอะเลยเนี่ยโอ้โหดูดิป๊าป๊าได้หัวใจดวงโตเต็มเลย56อุ้ยเป็ด PJ เมื่อกี้มีคนส่งเป็ดมาด้วย
ไหนไหน
หายไปแล้วอ่ะ PJ ดูไม่ทันเลยอ่ะเมื่อกี้อุ้ยหมีเห็นหมีเปล่า เห็นหมีไหมอ่ะไปดูใกล้ๆแบบป๊าพาไปดูใกล้ๆนะ
เอ้าทำไมหน้าแม่เป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้
แม่อุ้ยมีคนใส่แม่เลยด้วย
หน้าแม่ก้มมาดูแม่ก็ไม่เห็นว่าแม่อยู่ในกล้องนะ บ้าบอ
กาบกาบกาบอุ้ยนี่ไง PJ เป็ดเห็นไหมเป็ดนี่นี่
นี่ กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีอะไรครับ
PJ ขอไลค์คนดูถูกใจสัก200,000ได้ไหมคะ
200,000นะกดไลค์ให้ผมหน่อยโอ้โหมีคนส่งหมวกมาให้ไง PJ ดูดิ
หัวแม่
PJ เป็ดมาอีกเห็นปะ
แม่ก็อยากดูจอ
เป็ดอะ แม่มาอยู่ข้างหลังดิ
ไม่เอาแม่แบบ แม่อายแม่เขิน
ตอนนี้ 1.8K ครับ PJ มีคนมาดูหนู
จี
จีจิด จิดจิดจิด จิดจิด จิดนี่ป๊าป๊าไม่รู้เนี่ยว่าหนูตื่นแล้วอะเพราะว่าป๊าป๊าไลฟ์ตั้งแต่ตอนบ่าย 3:30ใช่ไหมก็มี แฟนๆเนาะมาถามว่า PJ อยู่ไหน PJ อยู่ไหนอยากให้ PJ มาโชว์ตัวหน่อยนะครับตอนนี้ก็พา PJ มาโชว์ตัวแล้วเอาไหนยิ้มชิ ยิ้มชิอะไรยิ้มชิ เอายิ้มแล้วยิ้มโชว์หน่อยเร็ว เอา ยิ้มโชว์หน่อยเร็ว เห็นหมาไหมเห็นหมาไหม FC ส่งหมามาให้เมื่อกี้เห็นเปล่าโอ้ยจะ200,000แล้วจะ200,000แล้ว ไหนป๊าป๊าดูคอมเมนต์หน่อย น่ารักจังเลย PJ โตไวมากเห็นไหมโอ้คุณซอกเกตส่งดอกกุหลาบมา170 180โอ้คุณซอกเกตคุณซอกเกตเปย์หนักมาก200ดอก ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดโอ้โหดอกไม้ คุณซอกเกตโอ้โหเปย์หนักมาก โอ้โห233 36 39 40คุณซอกเกตกดหนักมากครับ โอ้โหคุณซอกเกต
PJ คืองงเลยบอกว่าทำอะไร PJ งง
เอามาทำอะไรแล้ว PJ งงเลยใช่ไหมครับ โอ้ยคุณซอกเกตดูดิคุณซอกเกตส่งดอกกุหลาบให้ PJ 300ดอกเข้าไปแล้วเนี่ย เห็นไหมโอ้คุณซอกเกตทำลายสถิติวันนี้ไปเลยนะครับ นี่
ไปยัง
ไปยังต้องไปเตรียมตัวกินข้าวแล้วใช่ไหม เอา bye bye ทุกคนก่อนเร็วโอ้ยคุณซอกเกตขอบคุณมากครับดอกกุหลาบขึ้นไม่หยุดเลย จะ400ดอกแล้วนะฮะ
ทุจ้าก่อน
เครื่องไม่ได้ค้างใช่ไหมครับ
ทุจ้าทุจ้าก่อนทุจ้า
ทุจ้านะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะขอบคุณค่ะ
400ดอกแล้วคุณซอกเกตส่ง400ดอกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
หนูมองอะไรหนูอยากออกไปข้างนอกเหรอครับ นี่เน่ PJ อยู่ไหนครับ PJ อยู่ไหนครับจิ๊บ โอ้มีคนให้หมวกมาด้วยโอ้โหคุณซอกเกตแบบ คุณซอกเกตให้ดอกไม้แบบ500กว่าดอกแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหบ้าบอมากคนดูขึ้นไปเมื่อกี้ถึง 1,800 เลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับกับ TikTok ของพ่อๆที่เพิ่งมีคนตามแค่ 20,000 เท่านั้นเองนะฮะ
<laughs> ช่วยกระจายหน่อยว่านี่คือพ่อพ่อตัวจริง
เนี่ยนี่คือพ่อๆตัวจริงต้องมาไลฟ์ยืนยันนะครับแล้วก็มีคนถามว่าพ่อๆทำไมหน้าใสเพราะว่าพ่อๆใช้วิปสกินนะครับและนี้ก็หน้าสดมาก
สดจริงๆเพราะพ่อพ่อเพิ่งออกกำลังกาย
ๆใช่
แม่ก็สดไม่แพ้กัน
คุณซอเกตดอกกุหลาบคุณซอเกตขึ้นไม่หยุดเลยฮะ600กว่าดอกแล้ว บ้าบอมากขอบคุณหัวใจทุกดวงด้วยนะครับที่ส่งมาให้เดี๋ยว PJ ต้องล่ำลาทุกคนแล้วนะครับทุกคน แคปภาพนะ
อ้าวบิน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  ทำหน้าแบบยิ้มแบบกุ้มกิ่มเหรอลูกทำหน้าแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเหรอคะ
มีใครอยากโดนลำแข้ง PJ ครับดึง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  โอเค PJ ไปเตรียมตัวกินข้าวนะครับบ๊ายบายทุกคนนะไว้คราวหน้ามาไลฟ์กันใหม่นะครับเดี๋ยวจะพา PJ มาเล่นด้วยเอาไป บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว PJ ไปแล้ว PJ ไปแล้ว โห200,000ไลค์ครับขอบคุณมากเลยครับ240,000นะฮะ โหร้อนเลย ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะฮะในห้องฟิตเนสนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่เข้ามาเอ็นดูน้อง PJ กันนะครับก็พอดีเมื่อกี้น้องตื่นแล้วก็ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะ เตรียมตัวทานข้าวเย็นนะครับคุณนิรพลขอบคุณสำหรับหัวใจนะฮะมาเตรียมตัวทานข้าวเย็นในตอน5 โมงนะครับก็ได้แวะเข้ามาในไลฟ์เป็นไงทุกคนฟินไหมเฮ้ยนี่แหละไลฟ์ไปเรื่อยแล้วก็คุยกันยาวนะจนน้อง PJ ตื่นแล้วก็ แบบนี้เขาก็พาเข้ามา ให้ทุกคนได้เห็นตัวเป็นๆกันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ 1.6K ที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกๆการกดไลค์ทุกๆของขวัญกิฟต์ที่ส่งกันเข้ามาให้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ตาม follow นะครับก็ตาม follow TikTok ของพ่อๆเล่นเองนะครับอันนี้ก็ติดตามได้เลยนะครับก็จะมีทั้งคลิปแล้วก็มีการไลฟ์นะครับแบบ บ่อยๆนะเดี๋ยวจะมาคุยกันไปเรื่อยๆเปื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับบ๊ายบายไปก่อนแล้วปิดไลฟ์ตรงไหนเนี่ย ปิดไลฟ์ยังไงอะ ทุกคน ปิดไลฟ์ยังไงนะ <laughs> เดี๋ยวนะนี่หรอ จบไลฟ์นี้ หรือไม่โอเค นี้เนาะขอบคุณนะครับทุกคนครับ ไปก่อนนะ